สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง ความเท่าเทียมทางเพศ และความหลากหลายทางเพศ ในรายวิชาการคิดเชิงระบบ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ gender equality นะคะ ก็คือความเสมอภาคทางเพศหรือความเท่าเทียมทางเพศนั่นเองค่ะ ในระยะหลังนะคะ คนไทยอาจได้ยินแนวคิดนี้บ่อยๆนะคะ ผ่านสื่อหลายคนอาจจะมองว่าเป็นประเด็นที่กลุ่มผู้หญิงนะคะลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิสตรีอีกแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็คือเรื่องความเสมอภาคทางเพศ หรือว่าความเท่าเทียมทางเพศนะคะ เป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย และก็ทุกสถานะค่ะ ที่มีสิทธิในความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมค่ะ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทางเพศ และรัฐธรรมนูญไทยปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรองหลักการความเสมอภาคทางเพศ ในมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด และมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การยอมรับความหลากหลายทางเพศ คือการเคารพสิทธิของแต่ละบุคคลในการเลือกที่จะเป็นตัวของตนเอง ส่งเสริมให้สังคมมีความเข้าใจและยอมรับข้อแตกต่าง ซึ่งจะนำไปสู่สังคมที่เปิดกว้างและไม่แบ่งแยก ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อัตลักษณ์ทางเพศนะคะ Gender Identity ค่ะ ความรู้สึกภายในที่ลึกซึ้งของแต่ละบุคคลนะคะ จะเกี่ยวกับเพศของตนเอง ซึ่งอาจจะสอดคล้องหรือว่าไม่สอดคล้องกับเพศที่กำเนิดค่ะ อัตลักษณ์ทางเพศนะคะ ของแต่ละบุคคลอาจจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง หรือนอกกรอบของเพศชาย นอกกรอบของเพศหญิงก็ได้ค่ะ และอาจได้เป็นมากกว่าหนึ่งเพศค่ะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลยก็ได้ค่ะ และไม่มีเพศเลยค่ะ
รสนิยมทางเพศ Sexual Orientation การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีความสนใจ หรือรู้สึกผูกพันทางอารมณ์ ความรัก ความใกล้ชิดทางร่างกาย รวมถึงมีความสัมพันธ์หรือแรงดึงดูดทางเพศกับผู้อื่น ซึ่งแต่ละคนจะมีประสบการณ์ตรงต่อแรงดึงดูดและความรักแตกต่างกันออกไป การที่ทุกเพศได้รับสิทธิโอกาสและการปฏิบัติกันอย่างเท่าเทียมในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือเพศหลากหลาย แอล จี บี ที คิว พลัส โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือกีดกันบนพื้นฐานของเพศนั่นเองครับ
ความหมายของแต่ละตัวอักษร แอล เลสเบี้ยน คือกลุ่มผู้หญิงที่มีความสนใจในเพศหญิงเดียวกัน จี เกย์ คือกลุ่มผู้ชายที่มีความรักความสนใจในเพศชายด้วยกัน B Bisexual คือผู้ที่รักได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง Transgender กลุ่มคนข้ามเพศ คือผู้ที่มีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างจากที่ถูกกำหนดให้เมื่อแรกเกิด Queer คือคำที่ใช้เรียกบุคคลที่ไม่ได้จำกัดตัวเองว่าเป็นเพศใดเพศหนึ่ง หรือไม่ได้ยึดติดกับกรอบเรื่องเพศและความรัก Still questioning หมายถึงผู้ที่กำลังสำรวจอัตลักษณ์ทางเพศ หรือรสนิยมทางเพศของตัวเอง และยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นใคร ตัวอักษรอื่นๆที่มักพบใน แอล จี บี ที คิว พลัส Intersection บุคคลที่เกิดมาพร้อมลักษณะทางกายภาพของทั้งสองเพศ หรือไม่สามารถระบุเพศได้ชัดเจน A Asexual ผู้ที่ไม่ได้โฟกัสความรู้สึกหรือความต้องการทางเพศ เครื่องหมายบวก ใช้เพื่อสื่อถึงความหลากหลายทางเพศอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตัวอย่างข้างต้น เช่น Pansexual รักได้ทุกเพศ Non-binary อัตลักษณ์ทางเพศที่ไม่ใช่แค่ชายหรือหญิง
พวกเราขอจบคลิปการให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย